นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ทางผู้ดำเนินรายการขอขอบคุณทุกคำกล่าวชมจาก FC ที่ชื่นชอบและรักในวิชาฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋า
วันนี้เรา จะนำ เกร็ดความรู้จากตำราของท่านอาจารย์นะฮะในเกร็ดฮวงจุ้ยสำคัญสำคัญในเล่มที่11เนี่ยมาฝากกันนะฮะก็คือจะมีสิ่งของอยู่7อย่าง7ชนิดด้วยกัน ที่เราสามารถนำมาวางไว้ในห้องเรียนของเราห้องอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้ นะฮะสำหรับนักเรียนนักศึกษา เพื่อให้มีความจำ มีความรอบรู้ที่ดี นะฮะ ของ7อย่างที่ว่านี้ก็มี1ก็คือ ไม้ไผ่ต้นไผ่นะฮะ เพื่อให้มีความก้าวหน้าและมีพลังนะฮะเราวางไว้ทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันดับ2คือดอกกล้วยไม้นะฮะดอกกล้วยไม้ก็คือ เพื่อเรามีความกล้าในการแสดงออกก็วางทิศตะวันออก และ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ อย่างที่3คือมังกร นะเพื่อให้เกิดความโชคดีเราก็วางไว้ในทิศตะวันออกนะ อย่างที่4ก็คือเต่า นะฮะ เต่านี่เราก็เพื่อให้เกิดความอดทน นะฮะเราก็วางไว้ทิศเหนือ อันดับที่5คือปลาโลมานะฮะ สื่อถึงความฉลาดนะฮะความฉลาดหลักแหลมก็วางไว้ทิศเหนือ อันดับ6ก็คือลูกโลกนะฮะลูกโลกความรอบรู้ นะฮะรอบรู้ เราวางไว้ที่ตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับ7ก็คือ นกหงแดงนกฟินิกซ์นะฮะ เพื่อให้มีโอกาส ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะนกฟินิกซ์เนี่ย ไม่มีวันตาย นะอันนี้ก็วางไว้ในทิศใต้ การวัดทิศก็คือเรายืนอยู่กึ่งกลางของห้องเรียนห้องอ่านหนังสือของเรานะห้องที่เราใช้ในการทำการบ้านต่างๆเนี่ยเราวัดองศาออกไป นะฮะ ก็ในทิศตะวันออกก็เรายึดด้วยที่90องศา นะฮะทิศตะวันออก เฉียงใต้เราก็ยึดไว้ที่135องศาทิศเหนือยึดไว้ที่360องศานะฮะทิศตะวันออกเฉียงเหนือเราก็ยึดไว้ที่45องศา นะฮะแล้วก็ส่วนทิศใต้ยึดไว้ที่180องศานะฮะ ก็จะเกิดความเป็น ตำแหน่งที่เราสามารถตั้งวางได้โดยคร่าวๆแล้วก็บวกลบเอานะฮะบวกลบเอา5องศา ก็จะทำให้เราได้พื้นที่ในการตั้งวางเคล็ดได้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็ก ทางฮวงจุ้ยที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ช่วงเบ็ดเตล็ดเต็ดเตร่ ป๋า
จ๋า
ตาโตอยากพูดถึงเรื่องดอกไม้เพราะว่า
ดอกไม้
หลังจากที่ท่านอาจารย์เริ่มสอนออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
เออ ได้ดีมากนี่ห้องข้างหลังเรานี่ห้องใหม่บรรยากาศใหม่เป็นห้องปลอดเชื้อนะครับ
ห้องนี้ค่ะ ก็มี การกล่าวถึงดอกไม้
ใช่อาจารย์ก็เพิ่มเติมให้เราแหละเราเคยสอนไปแล้วว่า
ค่ะ
เราไม่ให้ปลูกดอกไม้ขาวอย่างเดียว
อืม
นะ วันนี้อาจารย์ก็ให้ความรู้เพิ่มเติมว่านอกจากไอ้ดอกไม้ขาวอย่างเดียวแล้วเนี่ยดอกไม้เหลืองก็ไม่ได้
เออ
เออ
วันนี้ได้ฟังอยู่
นั่นแหละทั้งขาวทั้งเหลือง
หมายถึงว่า เหลืองอย่างเดียวก็ไม่ได้ขาวอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ถ้าขาวกับเหลือง
ขาว ก็ไม่ได้เหลือง ก็ไม่ได้ <laughs> ควรจะมีสีอื่นๆด้วย
อืม
แล้วเฉพาะเจาะจงเพิ่มเติมเพิ่มอีกว่าโดยเฉพาะฝั่งเสือของบ้าน
ค่ะ
ห้าม
ขวามือของพื้นที่บ้าน
ห้ามมีดอกไม้ขาวอย่างเดียว
มันยังไง
ก็มันก็เป็นอัปมงคลเนี่ยมันเป็นเหมือนอาถรรพ์หนึ่งที่ป๋าบอกเคยบอกไว้ว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นข้อต้องห้ามที่เป็นอาถรรพ์เช่นดอกไม้ขาวตกบนหลังคาอย่างเนี้ย
อ่ะ ก็จะมีคดีความอะไรก็ว่าไปคือ
มีเรื่องเศร้าโศกเสียใจอย่างเนี้ยอันนี้มันน่าจะเป็นการกระตุ้นสภาวะที่เป็นห
อ่า
ยินมากเกินไป
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าบางคนบอกเฮ้ยมันจะมีแล้วใครปลูกดอกไม้ขาวมีบางบ้านเขาเอารั้วบ้านเป็นต้นโมก
โอ้ย มีอันนี้เห็นอ่าฮะ
ดอกแก้วอย่างเงี้ย ใช่ไหมข้างบ้านเป็นรั้วดอกแก้วรั้วต้นโมกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ อือฮึ
เลยหรือดอกพุธอย่างเงี้ย มันก็มีผล
เออเห็นเห็นใช่อ่ะ
แล้วอาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างว่าเนี่ยนะดูที่อย่างบ้านภูเขาอย่างเนี้ย แค่ทางเดินเข้าบ้านเล็กน้อยอาจารย์ก็จะปลูกไม้หลายๆอย่าง
หลากสี
ให้มันมีสีสัน
อืม
มีดอกไม้ที่เราต้องการคือเราต้องการให้มันมีความสดชื่นมันควรจะมีหลากสีหลายสีอะไรอย่างนี้
อืม
หรือเป็นห้าธาตุเหมือนที่บ้านอาจารย์ปลูกอย่างเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
เห็นไหมเดี๋ยว แพงพวยเราเงี้ยหน้าฮอบบิทเราก็ยังมี
อืม
ม่วงขาวชมพูปนกันไปพูดถึงต้นไม้เนี่ยอย่างเราพาไปเดินดูบ้านภูเขาใช่ไหม เช้าเช้าเวลา
อืม
ป๋ากับตาโตไปบ้านภูเขาก็จะไปออกกำลัง
ค่ะ
แล้วก็เดินดู สำรวจต้นไม้ไปเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหม
สีนู่นสีนี้ก็มีเยอะแยะเลย
ใช่ไหมคราวนี้เราไปเห็น
ต่างกันอืม
นะที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะเรานึกว่าเรา รู้แหละแต่ว่ามันมีแต่เราไม่ค่อยได้ไปเห็นมันวันนี้เราเดินไปดูต้นพระเจ้าห้าพระองค์
ใช่เห็นละอ่ะ
หายากนะ
นั่นดิ
หายากเป็นไม้หายากด้วยแล้วก็โตช้า เนี่ยเป็นไม้ที่เป็นมงคล
อย่าง พระเจ้าห้าพระองค์นี้ต้นนี้ได้แต่ใดมามีประวัติไหมพอรู้ไหมคะ
คือไม้มงคลเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้ามันไม่มีในพื้นที่มาก่อนเนี่ยถ้าอาจารย์จะเป็นคน ล้อมมาปลูกเหมือนอย่างที่อาจารย์อธิบายว่าใน jungle zone เนี่ยบางทีมุมนี้ต้องปลูกไม้แบบนี้ต้องสูงขนาดนี้ต้องปลูกไม้ชนิดนี้นะให้มันเป็นแบบนี้ นั้นมันเป็นอาถรรพ์มันเป็นวิชาต้นไม้
อืม
ในของอาจารย์ เราไม่รู้บางอย่างอาจารย์ไม่ได้บอกเราแต่ว่าเรารู้ว่าเช่นอย่างปลูกชบา
ค่ะ
ก็กันเรื่อง ระเบิด
ว้าว
เรื่องคนพาลอย่างเงี้ย
อ่าชบาสีแดง
อาจารย์เคยสอนเคยให้ปลูก ชบาปลูกต้นอะไรอะ แพงพวยอะ
แกงพวยอีกค่ะ
คือมันมีเยอะนี่มันเป็นศาสตร์ขั้นสูงเลยนะ
อืม
อย่าง สมัยก่อนพม่าเขาใช้
ค่ะ
บ้านบริเวณที่เขาควบคุมองซานซูจี
อืมฮึ
สวนถนนที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน เขาก็จะมีการปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นเฉพาะ
อืม
ทำให้ไม่มีกำลัง
ว้าวทำให้องซานซูจีเนี่ยอ่อนแรง
เหมือนถึงกับหมายถึง
ชะตาน่ะว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่สามารถรวมตัวกันได้
โอเค
หรืออย่างอาจารย์เคยใช้ตอนนู้นที่มีม็
อืม ค่ะ
อบที่มาล้อมพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไว้อย่างเงี้ย เขามาประท้วง
อือฮึ
อาจารย์ก็บอกว่าให้เอากล้วยไม้
ค่ะ
นะให้ใช้ดอกกล้วยไม้ ตามวันและเวลาที่อาจารย์บอก
อืม
แล้วก็ให้คนเด็ดให้ติดดอกกล้วยไม้แล้วไปยืนรอบๆล้อมรอบๆม็อบ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะไปเอง
อันนี้ก็หมายถึงว่าเรื่องของต้นไม้ต่างๆท่านอาจารย์เนี่ยมีความรู้
มีวิชาใช่เยอะเยอะมากเยอะมาก
วิชาในทางฮวงจุ้ยที่จะนำประโยชน์มาใช้เพื่อที่จะแก้ให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็ อย่างเนี้ยแล้วสักพักม็อบมันก็หายไปเองเลยนะ
อืมอ่า ค่ะค่ะ
หรืออีกกรณีหนึ่งในหมู่บ้าน ลูกศิษย์อาจารย์เป็นฝ่ายขายหมู่บ้านขายในโครงการนี้ แต่แม่งประท้วง
อืม
ลูกบ้านในหมู่บ้านนี้ประท้วงติดป้ายประท้วง โครงการ
ค่ะ
ทุกบ้านเลย
อือฮึ
แล้วงี้ใครจะมาซื้ออ่ะ ใช่ไหมขับรถมาดูโครงการโอ้โหบ้านนี้ก็ประท้วงบ้านนู้นก็ประท้วงไอ้แสดงว่าหมู่บ้านนี้มีปัญหาก็ไม่มีคน
อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ
กล้าซื้ออ่ะอาจารย์ก็ให้ปลูกต้นไม้6อย่าง
อืมก็บอกไป
ป๋าจำไม่ได้แล้ว
ว่าอะไร
ให้ เวลาขับรถไปให้มันเรียงแบบนี้นะต้นที่1 2 3 4 5 6นะแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
อืม ค่ะ อ่า
ปลูกเสร็จได้3วันเขาเอาป้ายออกหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
นั่นอืม
เนี่ยอันนี้มันคืออาถรรพ์นะเขาอยากรู้ถ้าเรามีปัญหา อะไรอย่างเนี้ยก็มาปรึกษาอาจารย์
อืม
เวลาอาจารย์ไปตรวจบ้านเนี่ยถ้า อาจารย์ มีเยอะ
ค่ะ
โดยสักวิธีหนึ่งอาจารย์ก็ต้องทำให้นะต้นไม้ก็เป็นหนึ่งในวิชาความรู้ ที่มีประโยชน์
ช่วงประสบการณ์เด็ด ช่วงระยะหลังๆนี้เราก็ได้ยินท่านอาจารย์พูดอยู่เสมอ
ค่ะ
ที่จะกล่าวถึง การทำฮวงจุ้ย
อืม
เป็นห่วงลูกศิษย์ไงคุณ
อืม
ก็ อยากให้ลูกศิษย์ทำฮวงจุ้ยแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยตนเอง
อืม
แล้วก็กล่าวถึงว่าถ้าใครมาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเกิดอยากจะไป อย่าใช้คำว่าไปตั้งตัวเป็นอาจารย์เลยเกิดอยากจะไปช่วยเหลือเพื่อนแล้วกันด้วยการที่ว่าโอ้ฉันก็มีความรู้มาพอสมควร
อืม อืม
เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวแทน <laughs>
จัดการให้ ประมาณนั้น
เราก็เลยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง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 เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
จะ
<laughs>
คือว่า เกิดเหตุแบบนี้ว่าตั้งแต่เรามาเรียนใหม่ๆนะ
อือหือ
ท่านอาจารย์ก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยถ้ายังไม่แข็งแกร่งเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูให้ใคร
อืม
พูดสั้นๆแค่นี้
ค่ะ
ทีนี้พอทำงานนานมาเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะเริ่มค่อยๆบอกทีละอย่างว่าการทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันเหมือนเราเปลี่ยนกระแสชะตาชีวิตของใครสักคนหนึ่ง
อือหือ
ทีนี้เวลามันมีกระแสชะตาชีวิตมาแล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปขวางไปกั้นไว้ เวลากระแสมันเบี่ยง แต่มันไม่ได้หายไปไหนนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ไปกับคนนั้นมันจะไปกับใครเนี่ยเราไม่รู้
อืม
ถ้าคุณไม่แข็งแกร่งพอใครจะรับประกันให้คุณได้ว่าไอ้กระแสความร้ายที่เราไปเบี่ยงชะตาชีวิตที่อาจจะขึ้นหรือลงก็ไม่รู้ของเขาที่เราไปเบี่ยงออกเนี่ยที่เราไปเบี่ยงให้เขาเนี่ย
ค่ะ
มันจะมาหาคุณหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือที่ท่านอาจารย์อธิบายให้ฟังหลังจากที่มาทำงานกับท่านอาจารย์พักหนึ่งแล้ว
อืม
ทีนี้ก็คือว่า เราก็ รับฟังไว้เชื่อคำครู คือเราก็ไม่เราอาจจะแบบแนะนำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับขั้นจะไปดูให้ใครนะ
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้มาเป็นทีมงานอาจารย์ พอเป็นทีมงานอาจารย์ได้พักหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็เหมือนกับมีครูคุ้มอยู่ใช่ไหม
อืม ในทุกวัน
ถ้าเพราะว่าท่านอาจารย์ก็จะต้องทำพิธีนู่นนี่นั่นก่
ค่ะ
อนจะเข้าบ้านเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อือฮึ
ทีนี้มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาเรียน จำได้ว่าเป็นรุ่นน้องอยู่หลายปี น้องผู้ชาย
ค่ะ
<coughs> เขาก็บอกว่า เขามาเรียนได้สักพักหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกว่า ผม อยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อละที่อาจารย์บอกว่า อย่าไปดูฮวงจุ้ยให้ใครถ้าคุณไม่แข็งแกร่ง
อืม
เหตุผลเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เห็น อะไรมาตั้งแต่เด็ก เขาว่าสาเหตุที่เขาเห็นตั้งแต่เด็กตอนเขา9 หรือ 10 ขวบเนี่ย เขายังจำได้ว่า วันนั้นน่ะเขาเดินออกจากงานศพ เดินออกจากงานศพเดินออกจากป่าช้าสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีวัดเมรุนะ
อือฮึค่ะ
เป็นป่าช้าแล้วเขาก็จำเหมือนกับว่ามีผู้ใหญ่ว่าอยากเห็นผีให้ก้ม
อ่ายืนแล้วก็ก้ม
ลอดใต้ว่า เหมือนแม่นาคเลยใช่ป่ะช็อตนั้นแหละ
โอเค โอเคโอเคอ่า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 
เขาก็จะลองดู
จ้า
เขาก็เลยก้มลอดวางขากลับไปอ่ะ
เพื่อที่อืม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 
ดูว่าจะเห็นจริงไหมลองของแต่ขอโทษ
ลองของ
บังเอิญว่ามันเห็นจริงจ้ะ แล้วมันเห็นแล้วมันไม่ปิดแล้วนะ
เปิดเลย
คือถ้ามันเปิดประตูแล้วเท่ากับว่ามันเปิดประตูแล้วมันเปิดเซนส์ของการรับรู้แล้วมันปิดไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าวิธีจะ shutdown เนี่ยมันจะ shutdown ยังไงเว้ย
บอกแต่วิธีเปิดมาไม่บอกวิธีปิด
ใช่
<laughs> ลืมศึกษาเรื่องวิธีปิดด้วยนะ
ถูกสรุปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยเผชิญสภาวะเนี้ยมาตลอด
อื มค่ะ
บาง moment ที่คือผมต้องทำแบบว่าเป็นบางทีเดินผ่านไปคือต้องทำไม่รู้ไม่ชี้อะ
ค่ะ
ทำไม่เห็นทีนี้ก็อ่ะเรียนฮวงจุ้ยคราวนี้มาเรียนฮวงจุ้ยแล้ว
อืม อ่า
กะว่า จะมีวิธีปิดบ้าง <laughs> ไม่ใช่นะคะก็อ่ะคิดว่าวิชาท่านอาจารย์นี้เรียนไปได้สักพักก็
<laughs>
ความรู้สึกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งอะที่สนิทกันมากรักกันมาก
อืม
ก็คิดว่าจะไปช่วยเขาเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ย
ค่ะ
สุดติงอะก็กะว่าจะไปช่วยเขาก็เลยนัดเขาแล้วไปหาเขาที่บ้าน <coughs> ปรากฏว่าเปิดประตูรั้วเข้าไปปั๊บ ยังไม่ทันจะทักทายเจ้าบ้านไม่ทันจะทักอะไรเลย มีเงาดำวุบวุบวุบมาอยู่ข้างหน้าเขาบอกณเวลานั้นคือมันดำจนเขาแบบตกใจแล้วอยู่ใกล้มาก
ประชิดเลยว่าอย่างนั้น
อย่างนี้เลย
อืม
ถลึงตาใส่เขาแล้วบอกมึงอย่าเสือก
เป็นไงล่ะ
เขาบอกณวินาทีนั้นคือเขา แข็งไปทั้งตัว
อืม
คือฟรีซตัวแข็งเหมือนแค่นี้
อืม
ช็อกสักครู่หนึ่งแล้วเขาก็ บอกพี่คนนั้นว่า
โอเคผมขอไม่เสือกเรื่องของพี่
เขา เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขามีธุระสำคัญ
อ๋อ
ขอตัวกลับบ้านก่อน
นั่นนะ รู้ตัวเลย
รู้เลยว่าเฮ้ย กูไม่ได้แข็งแกร่งพอที่ ช่วยเขาแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคือเขาบอกว่า ผมเนี่ยนึกถึงคำอาจารย์ณ จุดนั้นเลยว่าผมรู้ขึ้นมาทันทีว่าทำไมอาจารย์ถึงห้าม
ล่าถอยทัพแตกพ่ายออกมายังไม่ทันเงื้อมชักดาบเลยนะ
กล้าเหรอ
<laughs> เออเออเออ
ถามจริง กล้าเดินเข้าบ้านเหรอฮะเจอแบบนี้กล้าไหม
นะ ไม่คะไม่ไม่ไม่อ่ะ
ถามจริง เนี่ยจะกลับออกมาเนี่ยขายังจะก้าวไม่ออกเลยอะ ตัวดำมากเมื่อมอะเนี่ยคือ อย่างที่บอก
อืม
เราไม่รู้ว่าเบื้องหลัง ของเขาเนี่ย
อ่าอ่า
อะไรขนาดไหนนึกออกไหมเจ้ากรรมนายเวร
กรรม อ่า
นึกอยู่เยอะแยะมากมายอ่ะ
ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคุณ
บางครั้งเนี่ยนะ คือคนที่จะมาพบอาจารย์เนี่ยบอกจริงบุญนำพานะ
อืม
วาสนาถึง
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่ทำบุญมาแล้วเป็นคนจิตใจเป็นกุศลอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยบอกจริงๆว่า ถ้าเป็นกรรมหนักนะ เจออาจารย์แล้วก็สุดท้ายก็จะผ่านไป
อืมค่ะ
คืออาจจะไม่เชื่ออาจจะมีเหตุให้ พลิกผันหลุดไปจากกระแสอาจจะไปหลงเชื่อคนที่ไม่ใช่อะไรแบบนี้ เจออาจารย์แล้วแต่ว่าเส้นทางมันไม่ผ่านเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกคือทุกๆคนน่ะมีกระแสกรรมมีกระแสชะตาชีวิตของตัวเองไหลมาตามน้ำแล้ว ฮวงจุ้ยเนี่ยคือไปสกัดไปเบี่ยงเบนไปทำกระแสให้มันไปอย่างอื่น
ถูก
แล้วก็เคยมีนะมีคนบอกนะสมมติเขาทำฮวงจุ้ยดาวเหินสวรรค์แล้วอะ แล้วเขาไปแนะนำเพื่อนหรือใจดีอะไปบอกเพื่อนชี้นู่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาน่าจะได้เนี่ยคือเหมือนกับอดิวกันไว้แล้วอาทิตย์หน้ามาแน่นอนหลุดไปเลยนะ
อืม
หายไปเลยมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เอาละ ผมไม่เอาละผมมีความรู้สึกว่าผมไปแลกชะตาชีวิตกับคนอื่นเขาอะแลกดวงกันอะ
10 เท่าอ่ะที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเกิดยิ่งไปทำให้ใครเสียหายคุณก็จะได้ไปรับตรงนั้นมา10
ใช่
เท่า
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเวลามาขอทีมงานว่าเอ้ยมีดูไหมทีมงานไปดูให้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าท่านอาจารย์ไม่สั่งเราไม่ไป
ค่ะ
พูดจริงถ้าท่านอาจารย์ไม่สั่งเราไม่ไป
ค่ะ ถูก
บ้านไหนที่เป็นเคสพิเศษเราจะเรียนขอคือเราจะขออนุญาตจากท่านอาจารย์ให้ท่านอาจารย์รับทราบก่อน
อืม
ว่า จะไปเพื่ออะไรหรือว่าเคสนี้เป็นเคสเร่งด่วนถ้าติดอะไรไปได้ไหมท่านอาจารย์จะสั่งอะไรบ้างมีอะไรที่ควรจะทำไม่ควรจะทำบ้าง ทีมงานทำงานกันแบบนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกทุกครั้งที่เราออกไปนอกสถานที่คือเรามีอาจารย์คุ้มครองถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าท่านอาจารย์ไม่สั่งพูดจริงว่าเราก็ไม่กล้าเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติถึงขั้นท่านอาจารย์สักหน่อยถูกไหมแล้วบุญเราก็ไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นไง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าจะโทรมาบอกว่าไปดูให้แทนได้ไหมอะไรเงี้ยบางทีขออภัยจริงๆ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
จงเรียนให้รู้ จงดูให้จำ และจงทำให้จริง
อืม
เป็นไง
คมมาก
อืม
เรียน รู้ ทำ
น่า
คุณแตงเริ่มทำฮวงจุ้ย ชิ้นแรกเลยอย่างแรกเลย คืออะไร
โอ้
ตอนนั้น
ตอนนั้นนะครับ ถ้าจำได้เลยก็ มหาธนัง ยามหาธนังผม
คือการบูชายาคูนั่นเอง
ใช่ใช่ผมอยากบูชายาโคเก็บตังค์
อืม
ตอนนั้น เก็บตังค์กว่าจะได้ไปเป็นบูชายาครู
เนื่องจากว่าบ้าน
ทำไม่ได้
ไม่ถูกต้องแน่นอนเพราะว่ามาเรียนรู้แล้ว
ใช่ใช่อยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้
เออ ค่ะ
มันก็จะแบบทำนู่นทำนี่ไม่ได้มากอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าทำได้
อืม เราก็ทำตัวเราทำตัวเราเราไปไหนแล้วก็ ยาคูก็ไปกับเราอยู่แล้ว
นั่นหมายความว่าต้องขยันสวดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องขยันสวด
ก็ลงมือทำจริง
ใช่ครับ
และวันนี้เรามีผู้โชคดี ที่ติดตามรายการแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์ด้วยสุ่มออกมาเจอคุณช่วยอ่านหน่อยค่ะ
อืม อืม นี่ฮะคุณบี้ครับ
เหรอ
นะฮะแต่ว่านามสกุลนี้
บี้เพนเรต
เออ
โอเค
ถ้า
ขอ
ชื่อนี่อาจจะถูกแต่นามสกุลนี้ถ้าเกิดผิดขออภัย
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้ต่างๆถือซะว่าเราเป็นทีมงานศิษย์พี่ศิษย์น้อง
ครับ
ที่จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์ติดต่อขอรับอัญมณีได้ที่ตาโตในอาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าในวันที่มีการเรียนการสอนนะจ๊ะนำเอกสารหลักฐานอย่างนี้แคปหน้าจอมารับได้ที่ตาโต
อืม ครับ